สวัสดีครับ ผมปอดดี้ครับ วันนี้มาอีกแล้วครับกับ ไม่มีไม่มีชื่อรายการ <laughs> กับ ปอดดี้รีวิว รีวิวรีวิวอีกแล้ว อ่ะวันนี้เราได้ ของมาชิ้นหนึ่งครับ คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันไม่สำคัญ แต่ตอนนี้คิดว่ามันสำคัญแล้ว มันก็คือกระเป๋าใส่ surfskate นั่นเอง เพราะว่าที่ตอนแรกคิดว่ามันไม่สำคัญเนี่ยคือเวลาเราจะไปเล่น surfskate เนี่ยเราเอา surfskate ใส่หลังรถถูกไหมพอไปถึงปุ๊บเราก็ยกลงแล้วเราก็เล่นเลย แล้วก็ถือไปนิดเดียวแล้วก็เล่นเลย แต่ในหลาย ๆ ครั้งที่เราไปในในหลาย ๆ ที่เนี่ยรถจอดอยู่อีกที่หนึ่งที่เล่นต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งเลย แล้วคือเราเป็นครอบครัวครับก็มีมากกว่าหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่น ซึ่งการถือหลาย ๆ แผ่นมันก็ไม่สะดวกไหนจะเก้าอี้เอ่ยกระติกน้ำเอ่ยจักรยานลูกเอ่ยก็เลยคิดว่าเออถ้ามันมีกระเป๋าสักหนึ่งใบเนี่ยที่มันใส่สเก็ตได้สัก สองสาม ตัว หรือว่า หนึ่งถึงสอง ตัวเนี่ยก็น่าสนใจดีแล้วก็แบกใช่ไหมแล้วก็เก้าอี้กระติกน้ำจักรยานลูกหรืออะไรเงี้ยจะไม่ต้องเดินหลายรอบ เราก็เลยหาเฟ้นหากระเป๋าใส่ surfskate มาหนึ่งอันที่คิดว่าตอบโจทย์กับกับการใช้งานของเรามากที่สุด เราก็เลยได้อันนี้มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เริ่ม โอเค นี่ ก็รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรใช่ไหม อันนี้ก็คือกระเป๋าใส่ surfskate นะครับของยี่ห้อ Carnival นะครับ Carnival ก็เป็น street brand ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งโซเอาไปแล้วหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังอุตส่าห์ไปหามาได้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันข้างในเป็นไง ออกมาแป๊บเดียวโซเอาเลย ไหนดูดิข้างในมีอะไรมั่ง โอเค มีใบเสร็จรับเงินนะครับ นี่ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า อ๋อ นี่นะครับ เป็นสติกเกอร์นี่ เขาเขียนว่า thank you for shopping with us นะครับ ขอบคุณครับ Carnival น่ารักเชียวอันนี้ เป็นเหมือนจดหมายกระดาษนะครับ ที่ระลึก โอเค ต่อไปก็ไม่มีอะไรละ นี่ก็เป็นกระเป๋า ในแพ็กเกจ สวยงาม อ่า เราแกะกัน โอ้ นะครับ โอ้ อืม สวยงามมาก นี่ครับ ข้างหน้าบุหนา อ่า ก็มีป้ายแท็กนะครับ มีตัวล็อกที่จับด้านบนนะครับ นี่เป็นหนังสวยงามทีเดียว หนัง พี ยู แล้วก็มีสะพายข้างนี่นะครับ ก็มีตัวกันตรงบ่า ซิปนะครับ นี่ตัวของซิปซิปใหญ่โตเลยทีเดียวแข็งแรงแน่นอน นี้รับน้ำหนักได้เยอะ ข้างในใหญ่มากครับ อ่าครับ นี่ก็ประมาณหน้าตาประมาณนี้นะ สวยงามเลยครับ ชอบเลย แล้วก็วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ อันนี้เป็นผ้าไนลอนนะครับ ไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาเขียนบอกไว้คือใช้ผ้าไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบุนวมนะครับ ค่อนข้างหนาเลยตามมุมต่างๆ แล้วก็ตามตรงด้านล่างนะครับ อ่าฮะ เป็นหนัง พี ยู นะครับ กันน้ำแน่นอน ตรงนี้ดูแลทำความสะอาดง่ายมาก แล้วก็ซิปนี่ก็เป็นซิปอย่างหนาเลยนะครับส่วนขนาดของกระเป๋านี้อย่างกับที่หลายคนอยากทราบก็คือใส่ได้กี่นิ้ว ที่เขาเขียนบอกไว้นะครับ สเปคมันก็คือใส่ได้ถึง สามสิบสาม นิ้วนะครับ อ่า ความยาว สามสิบสาม นิ้ว ความกว้างคือ สิบ นิ้ว อ่า จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ความสูงก็คือ เก้า นิ้วนั่นเอง ตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบ นิ้ว แล้วก็จากมุมนี้ถึงสุดข้างล่างนี้ก็คือ สามสิบสาม นิ้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่สเก็ตบอร์ดดูว่าใส่แล้วหน้าตามันจะเป็นประมาณไหน เรามีสเก็ตบอร์ด สาม ตัวพอดีเลยนะครับอันแรกเลยก็คือ cover back tip cover back tip ยาว สามสิบสองจุดห้า นะครับ ใส่ก่อนเลย สามสิบสองจุดห้า เข้าไปแล้วนะครับ cover back tip สามสิบสองจุดห้า ตัวต่อไปก็เป็น อ่า สามสิบสองจุดห้า เหมือนกัน ก็คือเจ้ากอม snapper นะครับ ตัวนี้ของโยนะครับ มันต้องใส่ทางไหนฮะ ใส่ล้อชนกันใช่ป่ะ อึ๊บโอ้โห เรียบร้อย นี่ Back Tip กับ Grom Snapper ครับ ขนาดเท่ากันเลย สามสิบสองจุดห้า รูดซิปเลย อ่า นี่สะดวกมาก มีตัวดึงซิปด้วย อ่า เพิ่มความแข็งแรง อ่า นี่ เป็นไง มีที่จับด้านบนด้วยนะครับ เวลาที่เราขี้เกียจถือก็นี่ครับสะพายเป็นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวถามว่าใส่ได้แค่นี้เหรอ จริงๆมันใส่ได้อีกอันนึงนะครับ นี่ข้างหลังมีสายสติปอยู่อีกช่องหนึ่งก็เดี๋ยวมาลองใส่ดูแล้วเหลืออีกแผ่นหนึ่งไม่รู้ใส่ได้ป่ะนะ อ่ะ ลองดู ความหน้าลงเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ อ่ะ ลองดู ไม่รู้ใส่ได้ไหมแผ่นนี้แผ่นใหญ่ด้วย โอ้ย สบาย เห็นไหม แผ่นนี้ยาว สามสิบหก นิ้วนะครับ นี่ในเมื่อมันใส่กระเป๋าไม่ได้ เราก็ใส่ข้างนอกแม่งเลย นี่ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ เวลาเราไปเล่น จอดรถไว้ใช่ไหม เราขี้เกียจถือ แล้วก็นี่ครับ นี่เลย แล้วก็ลากไป ลากไปที่สนาม อย่างนี้เลย ง่ายมาก สะดวก แล้วเราก็เอากระโปรงกระเป๋า หมวกกันน็อก หรือเก้าองเก้าอี้ เทิร์นไป แบบนี้ สมมติ สมมติ อ่ะ ไป อ่า ยังไง นะ คุ้ม คุ้มเลย นี่ครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ กระเป๋า surfskate จาก Carnival นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จริงๆมันมีหลายแบรนด์มากอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้าง ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ใช้กระเป๋าของอะไรอยู่ ยี่ห้ออะไรอยู่ ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ เผื่อจะได้ไปหาซื้อมาใช้บ้าง บอกข้อดีข้อเสียมาให้เพื่อนๆคนอื่นได้ได้รู้กันหน่อยว่าไอ้ที่ตัวเองใช้อยู่ดียังไง มีข้อเสียยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เผื่อผมมีโอกาสไปหาซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่า อพอเอามาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบหรือคิดว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วย Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าครับ จะเป็นอะไรต่อไปไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่ครับว่าได้อะไรมา โอเค ไปละ เจอกัน